อีกคำหนึ่ง
อีกคำหนึ่งคำหนึ่งนั่งลง ไม่ได้เขียว ไม่ได้เขียว พร้อมนะครับ พร้อมนะครับพร้อมนะครับ ฟังดีๆนะครับผมเมื่อกี้มีขวาซ้ายสองมือ เอ็กซ์ โอ เค เอ็กซ์ โอ เอ็ม และ เอ็กซ์ โอ เอ็ม เค พร้อมนะครับผม เร็วๆนะเร็วนะหนึ่งสองสาม เอ็กซ์ โอ เค ใครครับ คนนี้อ่ะคนนี้อ่ะลุกขึ้นมาแล้วไม่ลุกคนนี้ ตอบครับ ยังไม่ถูกเอาเป็นว่าพิตตี้นี่แหละแต่มันเป็นภาษาอังกฤษอินเตอร์หนึ่ง อินเตอร์หนึ่งอีกทีนะครับอีกทีนึงนะครับ หนึ่ง หนึ่งสองขวา เอา สับสองไม่นับเลยสับสองไม่นับเลยนู่นใช่ไหมคนไหน คนไหนเอาไปให้ชัดเลยครับ งั้นเอาใหม่เอาใหม่พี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 ่ไปไกลๆหน่อย แล้วบอกบอกเขาเลยนะครับผมพร้อมนะ หนึ่งสองขวา คนไหน คนนู้นเหรอ อ่าน้องโด่งชี้มาลุกขึ้นมาตอบว่า ใช่ไหม ยกให้ทัน